ก็สวัสดีทุกท่านนะพบผมครับ armsuzurun นะแห่ง Fuck You Picture นะครับ กับรายการ Bad Ass เกมจะมา cast เกม The Sun is Deadly ครับซึ่งเกมนี้นะครับ ผมได้มาจาก เว็บของคุณกิจิแมนนะครับ ที่เขาไปได้เกม ที่คนไทยสร้างนะครับ แต่ว่าผมเข้าไป ในเว็บที่เขามีแต่ว่าผมโหลดเกมอื่นมานะครับ ก็คือเกมนี้ครับเกมนี้ก็เป็นค่ายเดียวกับเหมือนพวก SCP นะครับแต่ว่าไม่ได้หาโหลดง่ายๆคือต้องซื้อเท่านั้นนะครับ ไม่มีนี่นะครับ แต่ผมโชคดีผมได้แบบ demo มานะครับ เราจะมาเริ่มเล่นนะครับ เอาเป็นไอ้นี่เป็นฝึกนะครับ ผมลองเล่นไป ผมเคยเล่นแค่ผ่านแค่2ด่านนะครับ เอาเป็นด่านในนั้นมันฝึก ไม่รู้จะเล่นผ่านมานะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ขออภัยเลยเพราะว่ามันเล่นยากอยู่ มันไม่ได้เล่นง่ายๆนะครับ หลอกให้มันเข้ามาแล้วกัน มันไม่เล่นง่ายๆนะครับเกมนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เล่นยาก ไม่ผ่านก็ขออภัยด้วย อ้าวเฮียนี่วิ่งหนีไปซะละ ไม่เป็นไรไปจัดการเรื่องก็ได้ จัดการเรื่องก็ได้ไม่เป็นไรครับ คนนี้จะจัดการง่ายก่อนนะครับเอาสุดท้ายค่อยเคลียร์ทีหลังก็ได้ ดูดซักบัตรนะครับ กดคลิกซ้ายเป็นการซักบัตร เกมนี้เราต้องดูดเลือดคนผู้บริสุทธิ์นะครับ เราจะเป็นแวมไพร์ชื่อเฮียก็ไม่รู้ อย่ามันค่อนข้างเล่นยากอย่าให้เขารู้ตัวนะครับ ซักบัตร ชิบหายแล้วกูก็บอกแล้วมันเล่นยาก เฮียไอ้กูเคยดูอีกนะทำไมมันเห็นว่าไอ้กล่องก็ไปไม่ได้กูไม่เข้าใจ เฮ้ย ของแท้มันจะมีไฟทำไมอันนี้มันไม่มีไฟให้กูหลบวะ ดีโมเล่นยากกว่าเยอะ ใจเย็นค่อยๆคุยกันเอาใหม่ก็ได้อีกรอบนึงไม่ผ่านไม่เป็นไรครับนี่ผมก็จะเล่นให้ดูเฉยๆไม่ได้กะจะเล่นให้นี่จริงๆหรอก นี่เนี่ย ต้องให้เนี่ยไปไกลๆก่อน เออ จะหันมันทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้ให้มึงหันมา ต้องให้มันเข้ามาในร่องนี่ก่อน มึงอะตัวกรี๊ดเลยไปไกลตีน อ่ะ แล้วก่อนแล้วก่อน เอายกสิ จะติดทำเหี้ยอะไรเนี่ย นี่เนี่ยเออเข้าไปเข้าไป จะได้ง่ายๆ ซักบัตร นี่นะ จังหวะที่ดีต้องเล่นมันให้ได้ ซักบัตรซักบัตร เออนั่นแหละ เป็นจุดสนใจ เฮ้ย ใจเย็น โถเวลานี้กูเล่นไม่ผ่านแล้วมันไม่มีมุมมืดอะไอ้เหี้ย โถของจริงมันต้องมีมุมมืดเดะ มันหลบไม่ได้อะ ไอ้จวย แม่ม เออดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันไม่ตามกูมาไม่ได้ นี่แน่ดูด นี่ดูดทั้งคู่เลย มานี่ ได้แล้ว เรียบร้อย มาเหลือมึงคนเดียว นี่แหละมึงโดนกู แต่ demo นี่ไม่รู้จะมีแบบผาที่เท่าที่ผมดูของจริงมานะครับของจริงมันจะมีประมาณ10ด่านนะครับผมจะได้ว่ามันจะเอากล่องนะมาต้องเอากล่องวางไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย วางไว้อย่างเงี้ย กูวางนะครับ แต่แบบของปลอมคงไม่มีผาครับสำหรับนี้ก็ ขอจบการแคปนี้ครับก็ขอโทษด้วยที่แคปกากาครับสวัสดีครับ